สั่งตัดได้นะคะก็เราจะทำชุดผ้าไทยค่ะ
เอาเหรอ
ช่วยชาวบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนติดติดกันหน่อยนะ แล้วก็รบกวนพูดเสียงดังหน่อยเพราะในงานเสียงดัง
ได้ค่ะ อ๋อ โอเคได้ค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากพี่ เสียงดังไหม
อ่ะ วันนี้ครับมาร่วมงานไทยสตรีทฟู้ดเป็นไงบ้าง เราก็สายกินอยู่แล้วปะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า เป็นไงบ้างคะวันนี้
ดีใจมากครับ เพราะเราสองคนถ้าดูคอนเทนต์เนี่ยเราเป็นสายกินอยู่แล้ว วันนี้ก็ไม่ต้องเดินทางไปเยอะมาที่นี่ที่เดียวได้กิน
ค่ะ
สามสิบ ร้านดังสตรีทฟู้ดอร่อยอร่อยทุกร้านอันนี้ confirm นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือแสดงว่าไปชิมมาแล้วด้วย
จริงๆผมเคยชิมหลายร้านแล้วก่อนที่จะมาที่งานนี้คือเป็นร้านดังและการันตีเลยว่าอร่อยจริงๆ
อา
แต่ว่าวันนี้แบบว่าอยากเชิญมาที่นี่เยอะเพราะว่ามาแค่ที่เดียวนะนั่งรถไฟฟ้ามาลงสามารถกินได้ครบสามสิบร้านเลย
ค่ะ
อ่า
อ่า
เอาไม้ละคะ
เหมือนกันค่ะ คือจริง ๆ วันนี้เราสองคนไม่ได้ทานข้าวก่อนออกจากบ้านเลย พอมาถึงก็คือเมื่อกี้หิวมาก แล้วก็มีแอบไปชิมมานิดหน่อยค่ะ เป็นร้านที่ปกติอะเราจะสั่งไปทานที่บ้านหรือว่าไปที่ร้านเป็นประจำเลยค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นใครที่เป็นสายกินสตรีตฟู้ดเอาจริงไหมเชื่อว่าทุกคนชอบและทานได้ทุกวัน วันนี้ก็แบบสามารถมาที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่ลานพาร์คพารากอนก็คือครบจบเลยค่ะ
ไม้ชอบทานอะไรประมาณไหนอะคะอาหารแบบ
ไม่เหรอคะ จริงๆ หนูเป็นคนทานได้ทุกอย่างเลยค่ะ แทบไม่มีอะไรทานไม่แต่ก็จะชอบแบบ ส่วนใหญ่ชอบแบบอาจจะแซ่บหน่อยส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมูทอดของทอดก็ชอบค่ะ
แต่เห็นอาหารแปลกๆมาก็ชอบลองเหมือนกัน
อาหารแปลกๆก็กล้ากล้าลองค่ะ ล่าสุดก็มีแบบทำคลิปทานของป่า
เป็นเป็นอะไรอะคะ
จริงๆก็ มีทานแบบมีจระเข้มีไข่นกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
แล้วสงกรานต์ทานด้วยได้ไหมแบบเนี้ย
ค่ะ
ผมอะครับ
อ่า
มันก็ <laughs> ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเราก็สายกินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็พยายามแบบอะไรที่เอ่อไว้ก่อนนิดนึง
ร้อนมาก
แล้วบางอย่างก็ไม่ก็ขอไว้ก่อนใช่ไหมให้เขากิน
ขอไว้ก่อนขอไว้ก่อนใช่ครับครับ
อ่าอ่า แล้ววันนี้เห็นมีมอบรางวัลให้พ่อค้าแม่ค้าด้วย เ
ค่ะ
ครับ
รามองว่าเป็นยังไงเอ่ยเป็นกำลังใจหรือเป็นยังไงคะ
ดีครับก็ได้มาช่วยกันแบบโปรโมทสตรีทฟู้ดเพราะว่าสตรีทฟู้ดมันของประเทศเรามันไม่ได้ดังแค่สำหรับคนไทยแต่มันดังแบบทั่วโลกเลย ผมมีเพื่อนผมเรียนเมืองนอกมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เพื่อนๆหลายคนเขาอยากมาเมืองไทยเพราะต้องการมาสัมผัสแบบไอ scene สตรีทฟู้ดของไทย แล้ววันนี้เราได้มาช่วยกันโปรโมทช่วยผลักดันมันก็เป็นอะไรที่ที่ดีอะครับ ใช่
เรามองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ใช่ไหมสตรีทฟู้ดเนี่ย
อ๋อแน่นอนซอฟสตรีทฟู้ดเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมาเมืองไทยเนี่ย ผมว่าเชื่อเลยว่าเรื่องแรกๆที่เขาอยากมาเมืองไทยก็คือเรื่องสตรีทฟู้ดด้วยครับใช่
อ่ะฝากงานถึงวันที่สิบแปดใช่ไหมคะ
อืม
มามาช็อปมาซื้อมาทานได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะกับงานนี้ค่ะ The Best Thai Street Food by World Gas นะคะ ก็คือมีตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นี้ใครไม่มี plan ไปไหนค่ะ แล้วก็เป็นสายกินอย่างเราก็คือมาที่นี่เดินทางสะดวกค่ะ
มามา
แล้วก็รวมครบหลาย ๆ ร้านดังที่การันตีเลยว่าอร่อยทุกร้านจริง ๆ เดี๋ยววันนี้เราสองคนก็จะไปชิมทุกร้านเลยค่ะ
วันนี้ วันนี้ชุดคู่เลย
ชุด
ยังไงคะ
อ่าฮะ
คือแบบว่าเนี่ยคือแบบตั้งใจเลยใช่ไหม
<laughs> คือจริง
นี่ขอบคุณที่อุตส่าห์ช่วยชงนะ
ขอบคุณค่ะ คือจริงๆ ช่วงหลังๆมายรู้สึกว่ามายชอบเสน่ห์ของผ้าไทยมาก และจริงๆ ทุกวันนี้ก็มีทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่ค่ะ ก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเราอ่ะอยากจะเริ่มแบบเหมือนเป็นหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนอะจริงๆ ผ้าไทยสวยมากจากหลายๆ จังหวัดค่ะ วันนี้ก็จริงๆ เป็นผ้าที่ได้มาจากนครราชสีมาโคราชค่ะวันนี้ แล้วก็ออกแบบเองกับเพื่อนแล้วก็ตัดเย็บเองเพิ่งตัดเสร็จเมื่อวานเลยค่ะ
อ๋ออันนี้คือสำหรับงานนี้เลยด้วยเลยป่ะชุดเนี้ย
ใช่จริงจริงๆชุดนี้ตั้งใจทำมาเพื่องานนี้เลยค่ะ เพราะว่าธีมสีงานตอนแรกเขาเป็นน้ำเงินขาวค่ะมายก็แบบลองออกแบบเผื่อพี่การแล้วก็กลัวพี่การว่าถ้าจะใส่เป็นแบบทางการไปก็จะไม่มั่นใจก็เลยลองปรับให้มันดูแบบดูสนุกขึ้นดูวัยรุ่นขึ้นค่ะ
สปอร์ตสปอร์ต เย็บเองนะ
เย็บเองหมายหมายความว่ายังไง
ไม่ได้
เขาเย็บเองเขา
เย็บ
ไปไปไป ดมหลวมแล้วท่านเนี้ย
เออ ไม่ได้ทำเองค่ะแค่
นึกว่าเหยียบจักรเอง
เย็บจากเองนะ
แล้วตรงสงกรานต์ชอบไหม
ดีครับมันดูสปอร์ตดีแล้วผมว่ามันแบบใส่ไปงานได้อะไรได้แล้วแบบ
อ่า
เนี่ยดูครับมันดูสปอร์ตแบบ
ฝากชื่อแบรนด์
อ่า
ดูวัยรุ่น
เพราะบางคนพอพูดถึงผ้าไทยคนก็จะแบบกลัวมันจะเชยกลัวมันจะแบบ
คล่องแคล่ว
ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราก็ยืนยันได้ว่าเราใส่แล้วหล่อเลย
อ่า โอ้ไม่ไม่ก็ไม่ถึงกับหล่อครับแต่ว่าใส่แล้วมันก็มั่นใจอ่ะนึกออกไหมครับมันดูมันดูแบบวัยรุ่นดีผมชอบใช่
อ๋อ
หล่อไหมคะพี่ๆให้เพื่อนๆทางบ้านตอบดีกว่าก็ ขยับกลางหน่อยใช่ไหมคะอ๋อค่ะโอเคค่ะ
แล้วอันนี้คือเป็นนายแบบ
ครับ
นายแบบให้ค่าตัวไหม
นาย ยังยังไม่ได้ให้เดี๋ยวรอขายได้ก่อนยังไม่ได้เปิดขายเลยค่ะ
เห็นเมื่อกี้พี่มายบอกว่ามันมีช่วยชาวบ้านด้วยเหรอ
<laughs> ค่ะ
คือยังไง
คือจริงๆตอนนี้ไม่มีเหมือนเริ่มหาแบบว่าซอสอะค่ะถามไปตามจังหวัดต่างๆที่เขาช่วยเหมือนเหมือนป้าๆที่เขาเหมือนตัดเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีล่าสุดเหมือนเพิ่งโทรไปคุยกับที่จังหวัดมุกดาหารแล้วก็จะเริ่มหาเรื่อยๆเพื่อหาผ้าไทยสวยๆอะค่ะมาทำเป็นแบบประยุกต์ที่ทำให้วัยรุ่นสามารถใส่ได้ใส่แล้วแบบรู้สึกมั่นใจไม่รู้สึกว่าเฮ้ยใส่แล้วมันจะดูมีอายุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง
ดีไซน์เราก็คือแบบ
นี่ดีไซน์วันนี้ก็คือเอาขนมาเป็นแบบให้มันดูมีความแบบ
อ่า
modern ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้ดูสนุกขึ้น
แล้วออกเองออกแอลออกแบบเองหมดเลยไหมฮะ
ออกแบบจริงๆมันมี partner ค่ะ ก็เหมือนช่วยกันดูแบบ จริงๆอะทำแบรนด์ชุดอยู่แล้วชื่อว่า Savvy ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เลยเหมือนเอาเปิดอีกแบรนด์หนึ่งชื่อว่า Silky Savvy เพื่อจะนำผ้าไทยอะเข้ามาประยุกต์กับแบบเสื้อผ้าที่มี
อันนี้เราช่องทางจำหน่ายยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ในออนไลน์ค่ะ แล้วก็มีหน้าร้านอยู่แถวพระรามสาม
ก็คือแล้วราคาน่ารักไหม
ราคาก็ยังไม่ได้คิดเลย
<laughs> น่ารักราคาน่ารัก
แต่จริงๆน่าจะน่ารักค่ะ เพราะว่าจริงๆ เราก็จะดูจากต้นทุนผ้าเนอะแล้วก็ไม่ได้บวกค่าตัดเย็บเยอะมายรู้สึกว่าอยากทำให้ทุกคนสามารถมีโอกาสได้ใส่ผ้าไทยได้ แล้วก็ใส่แล้วมั่นใจ จริงๆ แบบจะสามารถตัดตามไซส์ของเราได้เลยค่ะ
หลังจากนี้ก็คือจะเห็นมายสงกรานต์ใส่เสื้อคู่เป็นลายเป็นชุดไทยบ่อยๆแล้วใช่ปะคะ
พี่การจะใส่กับหนูไหม
ใส่ได้ใส่
<laughs>
เออ
อ่
ค่ะ
พี่การมี
า
ได้
แนะนำเรื่องธุรกิจกับพี่มายยังไงบ้าง
ก็เรื่อยๆครับก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แนะนำอะไรมากก็เขาขยันอยู่แล้วก็คอยแบบว่าให้กำลังใจมากกว่าแล้วคอยแบบว่าเห็นอะไรที่ที่เราผ่านมาแล้วแล้วเรารู้ว่ามันไม่
เออ
work ก็คอยจะคอยจะ
จะเป็นลมนะ
ส่งต่อประสบการณ์ให้มากกว่า
อืมกลายว่าตอนนี้เขาก็เป็นนักธุรกิจเต็มตัวเลย
ครับเขาชอบทำเขา แม่ค้า อยู่แล้วครับเขาชอบขายของอยู่แล้ว ช่
ธุรกิจตัวที่เท่าไหร่เนี่ยมายมายทำธุรกิจเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะเกินเยอะเกิน
แต่ว่าแต่ส่วนแต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบดีที่มี partner ที่ถนัดค่ะไมค์ก็อาจจะไปเสริมด้านแบบ marketing อะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะใช่
อ่าขอให้ปังๆนะจ๊
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกเรื่องนึงคลิปล่าสุดน่ารักมากเลย
ครับ
อ๋อค่ะ
คนแชร์กันเต็มเลยกับน้องปีใหม่
อันไหนครับอ๋อปีใหม่เหรอ
อันนั้นคือยังไงกันคะเราทำ
อ๋อ
<chuckles>
คอนเทนต์รีวิวอาหาร
ก็ชอบเขาชอบเขาชอบอยู่แล้วครับเขาชอบทำรีวิวอยู่แล้วเขา ไปเขาก็ขอทำอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาเป็นแบบได้ดูคลิปไหมครับ
ได้ดูได้ดู
เขาท่าแบบท่าทางอะไรเขาเยอะมากเขาเป็นแบบว่า เป็นเขาเรียกเป็น Influ ได้เก่งกว่าผมเยอะเลยใช่
อ่าแสดงว่าคือ professional เลยใช่ไหมปีใหม่
ใช่เพราะเพราะเพราะเหมือนเขาทำทุกอย่างแล้วเขาแบบเขาไม่เขินเลยแล้วเขาก็มีมุกมีท่าทางอะไรของเขาตลอดใช่
เราเคยเห็นลูกสาวเวอร์ชันนี้ไหมคะ
อ๋อประจำ <chuckles> ตัวแสบแล้วตอนนี้
เอาไปจ้ะ อ่า
ใช่ ครับ
วันนั้นก็คือได้ train เห็นว่าได้ train ได้อะไรน้องไหมหรือว่าเขาก็แบบปล่อย
ไม่เลยครับอันนั้นเขาเขาทำของเขาเองหมดเลยใช่
อันนั้นคือเป็น moment หนึ่งที่มายก็ไปด้วยเนาะหลายๆคนก็รู้สึกว่าเอ้ยน่ารักดีนะเข้ากับน้องได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออเข้ากับน้องได้ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะขอบคุณมากเลยแบบดีใจมากเพราะว่าจริงๆน้องน่ารักมากค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไหมว่าเดี๋ยวเก่งกว่าพี่สงกรานต์แน่นอน พูดคล่องไม่ต้องไม่ต้องจริงๆไม่ได้ train อะไรน้องเลยค่ะน้องแบบเก่งเองเลยค่ะใช่แล้วก็
เรามีแบบชวนเราไปทำคอนเทนต์อื่นๆอีกไหมพี่มาย
อ่า
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มี plan เลยนะคะใช่
ปกติเจอกันบ่อยไหมคะแบบนัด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 กันออก
เจอกันบ่อยไหมก็จะเจอพร้อมพี่สงกรานต์ค่ะส่วนใหญ่พี่สงกรานต์ก็จะนัดทานข้าวแบบ ทุกวันหยุดอะไรแบบนี้ค่ะ
เวลาเจอกันเราแลกเปลี่ยนเราแชร์เรื่องอะไรกันบ้างกับน้องปีใหม่
ลาบูบู
ส่วนใหญ่หนูเอากล่องจุ่มไปแบบเอากล่องจุ่มไปฝากน้องอะไรอย่างงี้น้องก็จะชอบค่ะ
เห็นเราซื้อไปยกแพ็คเลยอ่ะอันนี้คือแบบตั้ง่ใจจะไปเอาใจน้องเลยไหมคะ
ใช ใช่ก็ก็ตั้งเวลาคือมายรู้สึกว่าเวลาแบบเห็นเด็กๆเวลาเขาได้อะไรแล้วเขาดู appreciate และดีใจกับมันมากอะคือเราเห็นเราก็มีความสุขด้วยก็ตั้งใจเตรียมไปให้ค่ะใช่
แล้วสงกรานต์เป็นไงบ้างพอทั้งมายทั้งน้องปีใหม่เนาะแบบเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีครับก็ดีครับก็น่ารักดีครับแล้วเขาก็เหมือนแบบ คุยกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเวลา เดี๋ยวนี้เวลาเขามากับผมแล้วถ้ามายไม่มาเขาก็จะถามว่าพี่มายอะพี่มายอะ
อ๋
อ๋
<chuckles>
อ
อ
มีอาติดไมค์เหมือนกันนะมีถามหา
ครับเขาก็เพราะเดี๋ยวนี้น้องปีใหม่เขาเริ่มแบบ เข้าร้านเสริมสวยแล้วแบบ
เออ เออ
เขาแบบอะไรครีมเคิร์มอะไรของเขาไง
เออ
มีอะไรเขาจะถามมายอะไรเงี้ย
อ๋อคือ
คุณพ่อเข้าใจภาษาวัยรุ่นไหมคะตอนนี้
อ่าพอพอได้พอได้ครับเพราะเดี๋ยวอย่างเวลาไปถ่ายคอนเทนต์เนี่ยเวลาผมถ่ายอย่างเงี้ยเขาก็จะเอากล้องมาผมบอกไอ้มุมแบบนี้มันมุมแก่แล้วต้องมีแม่
อ๋อ ได้ยินคำว่าแก่แต่ลูกสาวแล้วแบบเป็นยังไงบ้างใจหล่นไหม
ไม่ไม่ครับชิวๆครับชิวๆชิว
ก็คือการว่ามายก็มาเป็นเติมเต็มวัยสาวเอ้ยเขาเรียกอะไรน้องเป็นสาวแล้วก็มาคุยเรื่อง
ไว้ซ้ำใช่ค่ะก็
เออให้น้องใช่ไหมเป็นที่ปรึกษา
ใช่ จะคุยแบบสนุกตอนนี้เขาอยู่กับคุณพ่อเขาก็จะไม่รู้คุยอะไรกันเนอะผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วก็คงเหมือน feel พี่สาวไหมว่าเหมือนแบบหนูก็เนียนๆกับน้องได้อะไรเงี้ยค่ะ คุยกับน้องใช่
แสดงว่าถ้ามีเวลาเราก็อ่านัดเจอกันเรื่อยๆบ่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอซับหน้าแป๊บนึงนะคะ
พี่
ซับหน้าซับหน้า
ไม่ไหวแล้ว